บ้านหาดเสี้ยวเป็นหมู่บ้านทอผ้าที่มีชื่อเสียงมาเนิ่นนาน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายพวน ซึ่งสันนิษฐานว่าเข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ปลายรัชกาลที่2ชาวบ้านหาดเสี้ยวอพยพโยกย้ายถิ่นฐานมาพร้อมวัฒนธรรมการทอผ้าที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น เดิมชาวบ้านทอผ้าไว้ใช้เอง แต่ต่อมาเมื่อมีคนต่างถิ่นสนใจมากขึ้น จึงเริ่มทอผ้าขายกันเป็นล่ำเป็นสัน ริมถนนหลวง ซึ่งเต็มไปด้วยร้านขายผ้าพื้นเมืองเรียงรายกันเป็น10ร้าน ดังเช่นร้านผ้าสาทรริมถนนสายสวรรคโลกศรีสัชนาลัย เป็นที่ตั้งของสาทรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นของคุณสาทรโสรัตน์ประสบสันติ ชาวบ้านหาดเสี้ยว นักสะสมผ้าโบราณพื้นเมืองที่เป็นรู้จักกันดีในวงการนักสะสมผ้าโบราณ การสะสมผ้าเก่าดำเนินมาเรื่อยๆ และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในปีพุทธศักราช 2531 พิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงผ้าโบราณอยู่ด้านหลังร้าน เป็นห้องโล่งขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยตู้กระจกที่จัดแสดงผ้าโบราณนานาชนิด ไฟสีเหลืองนวลอ่อนที่ส่องไปยังตัวผ้า ยังเพิ่มความสวยงามให้กับงานถักทอแต่ละชิ้น นอกจากนี้ภายในยังคงประดับด้วยเครื่องเรือน เครื่องเขิน กระบุงใส่ผ้าแบบภาคเหนือ สร้างบรรยากาศให้น่าดูยิ่งขึ้น ผ้าชิ้นที่ดึงดูดผู้ชมมากหน้าหลายตาก็คือ ซิ่นทองคำที่มีสองผืน ผืนแรกเป็นซิ่นเจ้านายเชียงตุง ทอด้วยดิ้นผสมทองคำราว 50% ส่วนผืนที่สองเป็นซิ่นที่สั่งทอขึ้นมาใหม่ด้วยดิ้นทองคำ 80% นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชันผ้าตีนจกบ้านหาดเสี้ยวที่มีลายโบราณครบทั้ง 9 ลาย ได้แก่ลายเครือน้อย ลายเครือกลาง ลายเครือใหญ่ ลาย 12 หน่วยตัด ลาย 8 ขอ ลาย 4 ขอ ลายน้ำอ่าง และลายสองท้อง ผ้าที่จัดแสดงล้วนเป็นผ้าเก่าแก่ทั้งสิ้นอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป ผ้าที่จัดแสดงล้วนเป็นผ้าที่เคยใช้งานในอดีต ทั้งผ้าที่ใช้เป็นชีวิตประจำวัน อย่างเช่นซิ่น ผ้าห่ม หรือว่าผ้าในพิธีกรรมต่างๆ เช่น ผ้ากราบพระ ผ้ากัง ผ้าทอตีนจกจากที่อื่น ซึ่งมีลวดลายงดงามแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ อย่างเช่น ซิ่นตีนจกดิ้นเงินดิ้นทองของเจ้านายเชียงใหม่ ผ้าล้อสำหรับใช้ปูในพิธีแต่งงานจากบ้านน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ซิ่นตีนจกจากอำเภอลับแล อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ ซิ่นตีนจกจากอำเภอลองจังหวัดแพร่ ซิ่นตีนจกจากอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ซิ่นลาวครั่งจากจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ และเพื่อให้ผู้ชมพิพิธภัณฑ์เข้าใจวิถีชาวพวนให้ได้มากที่สุด คุณสาธรจึงเพิ่มสัดส่วนการแสดงเกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้พื้นบ้านของคนบ้านหาดเสี้ยว โดยจัดแสดงไว้อีกอาคารหนึ่งของด้านหลังอาคารจัดแสดงผ้าโบราณ ข้าวของที่จัดแสดงอาทิ เครื่องหีบอ้อย ม้าซอยยา แอบข้าว ออมสองหู กระต่ายขูดมะพร้าว ไซดักปลา อุปกรณ์สำหรับปั่นฝ้ายและทอผ้า โดยหวังว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะสร้างความเข้าใจเรื่องวิถีชีวิตของคนไทยเชื้อสายพวนบ้านหาดเสี้ยว ศรีสัชนาลัย ให้กับผู้ชมได้มากที่สุด และถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า รอวันผู้คนเข้ามาสัมผัส